สวัสดีครับผมกบบางพระจากช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 EP นี้ผมก็จะมีพระมาแนะนำสำหรับผู้ที่อยากเช่าอยากซื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนต้องการมาเป็นองค์ครูนะครับต้องการแบบพระแท้ดูง่ายๆนะครับองค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์สังฆติยาวหน้าเทวดานะครับซึ่งพิมพ์สังฆติยาวหน้าเทวดาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่พบเจอในท้องสนามเนี่ยเจอกันได้บ่อยแล้วก็คือ จะอยู่ในเรทราคากลางๆนะครับก็คือระดับความนิยมเนี่ยก็คือจะอยู่ในเรทกลางๆเนาะถ้าอย่าง top หน่อยก็จะเป็นพวกพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับอย่างเมื่อก่อนเขาก็จะเรียกว่าพิมพ์หน้านางนะครับแล้วก็เป็นพวกพิมพ์เสาห้าพิมพ์หน้าพระประธานนะครับพวกนั้นก็จะอยู่ในเรท top นะครับส่วนพิมพ์สังฆติยาวหน้าเทวดาเนี่ยก็คือจะเป็น อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลยแหละ องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็จะเป็นองค์พระแท้ดูง่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในกลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ผมได้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับอาจจะไม่เช่าก็ได้อาจจะมาศึกษาหาข้อมูลผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับผมยินดีตอบเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพระองค์จริงกันดูนะครับองค์นี้เรียกว่าพิมพ์สังฆติยาวหน้าเทวดานะครับ ที่เรียกว่าสังฆติยาวคือสังฆติด้านหน้าตัวเนี้ยเขาจะมาจรดที่มือนะครับเพื่อนๆ และอย่างใบหน้าเนี้ยก็คือจะอยู่ในหมวดของหมวดหน้าเทวดานะครับอย่างตัวเนี้ยคือถ้าแบบเพื่อนๆมีหนังสือก็สามารถเปรียบเทียบได้ แต่ถ้าแบบไม่มีหนังสือผมมองว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบ ไปฟิกหน้าอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราดูแล้วเราชอบเพียงเท่านั้นก็เพียงพอนะครับสำหรับการเล่นพระ นะครับบริเวณด้านข้างนะบริเวณด้านข้างเป็นพระพิมพ์ประกบนะครับ จะมีรอยตะเข็บด้านข้างนะครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ย เรียกว่ารอยตะเข็บด้านข้างอย่างบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทองนะ เป็นน้ำทองบัวเลี้ยงตัวสวยงามนะครับ อย่างบริเวณด้านข้างนะครับก็มีตะเข็บนะ อย่างบริเวณ ใต้ล่างก็โค้ดก็จะคมชัดนะผมให้ดู โค้ดนะครับอันนี้เรียกว่าโค้ดธรรมจักรนะ โค้ดธรรมจักรโค้ดธรรมจักรวิธีการสังเกตนะครับก็คืออย่างที่ผมจะ ดูบ่อยๆเลยนะคือโค้ดในร่องโค้ดเนี่ยจะต้องมีความคมชัดนะ คือคมเลยแหละ นะครับตัวนี้เรียกว่า อกเรานะครับอย่างโค้ดพวกนี้ก็คืออาจจะมีตอกฝั่งนี้ฝั่งนี้คือตอกได้ทุกที่เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องฟิกว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มาดูข้อดีของพระองค์นี้กันดูนะครับก็คืออย่างข้อดีของพระองค์นี้นะที่ผมแนะนำว่าเฮ้ย น่าจะเป็นองค์แรกและองค์ครูของใครหลายๆท่านนะครับก็คือ1 นะครับ พระได้สมบูรณ์นะครับ ก็คือจะหล่อได้ติดนะครับ หล่อได้ติดช่วงมือนะครับ ช่วงมือบัว ใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็คือจะหล่อติดนะ และคือ2ผิวได้ผิวเดิมนะครับ อย่างพวกเนี้ย จะเป็นผิวน้ำทองเลยนะครับ ผิวน้ำทอง อย่างใบหน้าคือเขาก็อาจจะมีแบบดำบ้างนะครับ ผมว่าก็มีเสน่ห์ไปอย่างนะ คือพระองค์นี้ยังไม่มีการใช้นะ อย่างเพื่อนๆดูจมูกนะ แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ เพื่อนๆ แทบจะไม่มีรอยเลยนะ และได้พระผิวน้ำทองนะครับ แล้วคืออย่างบริเวณด้านข้างเนี้ยก็คือจะมีตะเข็บข้าง พิจารณาได้ง่าย มีน้ำทองสวยงามนะครับ มีน้ำทองสวยงาม นะครับ แล้วก็อย่างโค้ดเนี่ยผมว่าโค้ดเขาตัวเนี้ย คือตอกได้คมชัดเหมือนกันนะ คือแบบ ถ้าแบบเพื่อนๆที่ต้องการแบบ พระตอกโค้ดชัด ผมว่าองค์นี้ก็โอเคนะ อย่างองค์นี้นะครับ ผมอธิบายข้อดีไปแล้ว อย่างข้อเสียของพระองค์นี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นที่พิมพ์ของเขานะครับ ก็คืออย่างพิมพ์ของเขาเนี่ย คือความคมชัดเขาจะมีน้อย พวกพิมพ์เสาห้าเนี่ย คือเขาจะคมชัด อย่างองค์นี้คือพระเขาแบบ คมชัดเนี่ย ความคมชัดจะน้อย แต่ใบหน้าเขาก็ได้สัดส่วนนะ พระเขาได้สรีระนะครับ คือหนึ่งความคมชัดจะน้อยนะครับ แล้วก็คือค่าความนิยมเนี่ย คือค่าความนิยมของเขานะครับ ก็คือเขาจะอยู่ในระดับกลางๆนะ คือเขาไม่นิยมมากจนถึงแบบพวกเสาห้านะ เสาห้าพิมพ์ A อะไรประมาณนี้นะ แต่ผมมองว่าค่าความนิยมระดับกลางๆ กับราคา 20,000 ต้นๆ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวผมส่ององค์จริงให้เพื่อนๆดูนะ อันดับแรกเลยเนาะ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อก็แบบประมาณนี้เลยนะ จมูกยังโอเคอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆแล้วบริเวณซอกข้างใบหูหลวงพ่อนะครับ น้ำทองนะ พวกนี้น้ำทองเลยนะเนี่ย อย่างพวกนี้น้ำทองหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู น้ำทอง น้ำทองแล้วอย่าง ตรงนี้เนาะ ตรงซอกแขนเนี่ย จะเป็นฝุ่นหิ้งเลยนะครับ เพื่อนๆ ดู ฝุ่นหิ้งมีเสน่ห์มากเลย เดี๋ยวผมก็จะทำการอินเสิร์ตภาพสตูดิโอให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นรอยตะเข็บด้านข้างนะ อย่างรอยตะเข็บด้านข้างเนี่ย คือผมก็ ดูบ่อยๆนะ เพราะแต่ละพิมพ์เขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างบริเวณด้านหลัง ผิวน้ำทองสวยงามเลย ผิวเดิมมากเลยนะ แทบจะยังไม่มีการใช้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่างพวกนี้ ตามซอกพวกนี้น้ำทองทั้งนั้นเลยนะครับ อันที่จริงผมว่าองค์นี้นะน้ำทองยังมากกว่าองค์เสาห้าของผมที่ว่าผมจะเป็นองค์ประจำกายผมอีกนะอย่างโค้ดนะครับในร่องจะต้องคมชัดเลยนะ เนี่ยจะต้องคมเลยนะ อย่างดูหนุมานนะครับ หนุมานเป็นไงแขนตรงเลยนะครับ หนุมานแขนตรงเลยนะแล้วรอยตะไบนี่ได้สูตรมากเลยถ้าเป็นพิมพ์สังกติยาวนะครับ รอยตะไบเขาจะออกละเอียดประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดู หนุมานทำมาจากรอยตะไบนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ Line ID @kob4848 นะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ เบอร์ 083-1604848 นะครับ พวกนี้ผมก็รับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับฟังรับชมจนจบนะครับครับสวัสดีครับ